สื่อสารเพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความดี
ก็ขอเจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ วันนี้เราก็มาพบกันในรายการ สนทนาธรรมกับสมณะเสียงศีลชาตวโรนะ ก็มาขอย้อนถึง วันที่ พระนางสิริมหามายาประสูติเจ้าชายสิทธัตถะ ที่สวนลุมพินีนะ ก็โอ้โห เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากคือพอประสูติออกมาเป็นทารกเนี่ยก็สามารถเดินได้7 ก้าวแล้วก็มีการกล่าวอภิสวาจาด้วยนะ กล่าวขึ้นมาตอนที่หลังจากประสูติแล้วเนี่ย นะ พระองค์กล่าวอภิสวาจาบอกว่า เราเป็นผู้เลิศ ที่สุดในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ความเกิดใหม่ไม่มีอีกแล้วนี่คือ อภิสวาจาตอนที่พระพุทธเจ้าพระองค์ประสูตินั่นเป็นประสูตินะคือเกิด เป็นทารกเลยเอ๊ะพูดได้ด้วยนะพูดได้ด้วยกล่าวอภิสวาจาอย่างนี้ด้วยนะ แถมยังเดินได้อีก7 ก้าวสิ่งเหล่านี้ถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ เหลือวิสัยที่เราจะเข้าใจได้ถ้าอธิบายเป็นธรรมาธิฐานก็ นะจะเข้าใจว่าก็มีเหตุผล อธิบายเป็นธรรมาธิฐานคืออะไร การที่จะเกิด หรือว่าอุบัติเป็นพระพุทธเจ้า นะก็เป็นเจ้าชายสิทธัตถะก่อนนี่แหละ นะ การก้าวองค์แห่งการก้าวเนี่ยนะก็คือหลักของโพชฌงค์7นะหลักของโพชฌงค์7ก้าวไปแต่ละก้าวก็มีดอกบัวรองรับนะดอกบัวก็เป็นเครื่องหมายหรือเครื่อง กำหนดว่าดอกบัวคือ ความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง แล้วก็ความเป็นพระพุทธเจ้านี่อยู่ที่ไหนก็มีดอกบัวรองรับคือจะมีแต่ความสุขความเบิกบาน นะความรู้ผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานตลอดเวลา นี่คือ องค์ลักษณะของความเป็นผู้ตรัสรู้นะ ทีนี้อยากจะมาอธิบายไปถึงตอนที่ หลังจากที่พระองค์ ที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติแล้วเนี่ยพระราชบิดาคือพระเจ้าสุโธทนะก็ จัดขบวนมารับเจ้าชายสิทธัตถะและพระมเหสีกลับไปยังกรุงกบิลพัส เพราะเดิมที พระนางสิริมหามายาก็ตั้งใจจะไปประสูติพระราชโอรสที่กรุงเทวทหะ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพระนางเองแต่ไปไม่ถึงมาประสูติอยู่ขั้นกลางทางที่จริงอันนี้ก็มีความหมายนะ ความหมายที่ลึกซึ้งนะ เป็น ที่สวนลุมพินีนะ ประสูติที่ใต้ต้นสาระ ต้นสาระคือ ก็ เกิด มหาบุรุษที่เต็มไปด้วยสาระ <laughs> แล้วก็บอกว่าขณะที่ประสูติเนี่ย <coughs> ดอกสาระเนี่ยบานโดยที่ไม่ใช่ฤดูกาลนะ บานออกดอกสะพรั่งเลย แล้วก็ร่วงหล่นลงมาเป็นเครื่องบูชาสักการะ เอาละขอตัดตอนไปจน รับ พระกุมารเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีชื่อนะ ยังประสูติใหม่ๆกลับไปที่กรุงกบิลพัส นะ หลังจากที่ประสูติได้5 วันแล้วเนี่ย นะพระเจ้าสุโธทนะและพระนางสิริมหามายา และพระประยุรญาติได้ประชุมกันเพื่อทำพิธีขนานนาม นะ ได้เชิญพราหมณ์จำนวนถึง108รูป108คนนะ มาเลี้ยงโภชนาการเลี้ยงอาหารนะ แล้วก็ขนานนาม พระราชกุมารว่าสิทธัตถะ ซึ่งแปลว่า สำเร็จผลตามความต้องการนะ คือทำอะไรก็สำเร็จตามความต้องการทุกประการ เนี่ยก็ได้ มีการขนานนามเจ้าชายสิทธัตถะว่าสิทธัตถะนะ เมื่อเสร็จพิธีขนานนามแล้วเนี่ย ก็ได้คัดเลือกพราหมณ์จาก108เนี่ย นะ จะมีพราหมณ์อยู่8คนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำนายทายทักเรียกว่าเป็นโหราจารย์นะเป็นโหราศาสตร์เนี่ย นะ8คนจาก108เนี่ยทำนายลักษณะของ เจ้าชายน้อยคือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ท่านผู้ฟังลองทายดูซิว่าการเป็นมหาบุรุษคือบุรุษที่ยอดที่สุดในโลกเนี่ยนะยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย นะ มันต้องเป็นหนึ่งใช่ไหม ความยอดที่สุดสูงที่สุดนะมันต้องเป็นหนึ่งมันจะเป็นสองไม่ได้จะเป็นทั้งจักรพรรดิ แล้วก็เป็นศาสดาของโลกพร้อมกันอย่างสองอย่างมันคงเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ทีนี้พราหมณ์ทั้งเจ็ดเนี่ย นะพราหมณ์ทั้งหมด8คนนะเลือกมา8คน มี7คน นะ7คนเนี่ยทำนายเป็นสองคติ คือบอกว่า ถ้าครองบ้านครองเมืองเป็นจักรพรรดิจะเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ ถ้าออกบวชสละราชสมบัติคือการออกบวชต้องสละราชสมบัติจะเป็นจักรพรรดิด้วยเป็นศาสดาเอกของโลกนี่คงไม่ได้นะก็ต้องเอาใดหนึ่งถ้าพระองค์เลือกออกบวชก็ต้องทิ้งราชสมบัติพระองค์จะได้เป็นศาสดาเอกของโลกนะคือเป็นพระพุทธเจ้านะ ทีนี้ ทำไมไม่เอาให้เด็ดขาดไป นะคือโหราจารย์หรือว่าพราหมณ์ทั้งเจ็ดเนี่ยยังไม่แน่ใจว่า คือยังไม่แน่ใจว่าพระพุทธเจ้าจะไปทางไหนนะ สู้โกณฑัญญะไม่ได้มีพราหมณ์หนุ่มคนหนึ่ง นะ ชื่อว่าอัญญาโกณฑัญญะ อัญญาโกณฑัญญะที่จริงก็คือ ปัญจวัคคีย์องค์แรกนะในหมู่ปัญจวัคคีย์ก็มีโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหามานะอัสสชิ นะ โกณฑัญญะเนี่ย เห็นเจ้าชายสิทธัตถะตั้งแต่ยังประสูติได้5 วันนะ โกณฑัญญะฉลาดฉลาดกว่าพราหมณ์ทั้ง8ทั้ง7นะ โกณฑัญญะรู้ว่าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย การเป็นจักรพรรดิจะถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่ นะเพราะว่า <coughs> ยกตัวอย่างง่ายๆพระเจ้าแผ่นดินเห็นพระ ใครไหว้ใคร ใช่ไหมพระเจ้าแผ่นดินต้องไหว้พระถูกไหมพระไม่ได้ไหว้พระเจ้าแผ่นดินนะ ใครยิ่งใหญ่กว่ากัน ถูกไหมเพราะฉะนั้นการไปเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกเนี่ย ต้องเป็นนักบวช จะต้องตรัสรู้เป็นพระเจ้าเท่านั้นไม่เป็นจักรพรรดิ นะนี่คืออันนี้เป็นลักษณะที่ ความลึกซึ้งซึ่งก็ไม่มีในหนังสือไหนเขียนได้เลยนะอันนี้มา ได้ฟังมาจากพระครูจากฟังพระจากท่านเนี่ยนะ ว่า โกณฑัญญะฉลาดเลือกคติเดียวเลย ไม่เลือกว่าถ้าอยู่ครองบ้านครองเมืองจะเป็นจักรพรรดิถ้าออกบวชจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่เลย ทำนายไปทิศทางเดียวเลยว่า เจ้าชายสิทธัตถะจะต้องออกบวชแล้วเป็นพระพุทธเจ้าจึงจะเป็นมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ นะ เพราะฉะนั้น โกณฑัญญะผู้เดียวที่เป็นพราหมณ์หนุ่มกว่าผู้อื่น พยากรณ์ว่าราชกุมารจะต้องเสด็จออกบรรพชา และได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จะไม่เป็นจักรพรรดิเด็ดขาด นะการที่โกณฑัญญะกล้าตัดสินใจเป็นคติเดียวเนี่ยก็เพราะว่า กุมารน้อยพระองค์เกิดมาเพื่อเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือผู้ใดนะเป็นธรรมราชานะ การเป็นธรรมราชาเท่านั้นจึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือผู้ใด ดังนั้นพระองค์จะเป็นอื่นเป็นไม่ได้นะ นอกจากเป็นพระธรรมราชาเป็นศาสนาเอกของโลกของศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารนะ มีพระชนมายุได้7 วัน นะ ตอนนี้แหละสำคัญเลย พระราชมารดาคือพระนางสิริมหามายา ก็สิ้นพระชนเอ๊ะ ทำไมอายุสั้นจัง น่าเสียดายเนาะ ไม่ทันเห็นความเจริญของลูกเนาะทำไมจะมาต้องเสียชีวิตมันเป็นเรื่อง อจินไตยนะเป็นเรื่องที่เดี๋ยวลองฟังดูนะ มันมีเหตุผลนะเป็นเรื่องที่ น่าคิดเหมือนกัน เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารมีพระชนมายุได้7 วัน พระราชมารดาก็สิ้นพระชน มีอรรถกถาจารย์บางท่านเนี่ยได้พยายามเขียนไว้ว่าเหตุที่พระนางสิริมหายาสิ้นพระชน เร็วก็เพราะว่าพระครรภ์แห่งพระมารดา นั้นเนี่ย บริสุทธิ์เหมาะสำหรับผู้ที่อุบัติมาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าเพียงผู้เดียว ไม่ควรจะเป็นที่อาศัยแห่งสัตว์อื่น บางมติก็กล่าวว่าการที่พระพุทธมารดาต้องสิ้นพระชนเนี่ย เมื่อพระโพธิสัตว์ ประสูติได้7 วันนั้นเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาแห่งมารดาของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์นะก็ เขียนกันไว้อย่างนั้นนะ ผู้ที่จะมาเป็นพระโพธิสัตว์และตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยมารดาของพระโพธิสัตว์เนี่ย ตอนนี้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นะยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า นะพระมารดาอยู่ได้แค่7 วันต้องสิ้นพระชน นะ เดี๋ยวลองฟังอีกมีลึกซึ้งกว่านี้อีกนะ ดังมีสำนวนในพระไตรปิฎก นะที่พระองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์ไว้ว่า ถูกแล้วอานนท์ ถูกแล้วอานนท์ จริงเทียวมารดาแห่งพระโพธิสัตว์มีพระชนมายุน้อย เมื่อตรัสรู้เมื่อประสูติพระโพธิสัตว์ได้7 วัน มารดาแห่งโพธิสัตว์ย่อมสวรรคต ย่อมเข้าถึงเทวสถานชั้นดุสิต นะ คำว่าสวรรค์ชั้นดุสิตก็เคยอธิบายไปแล้วนะ มันเป็นสภาวะจิตจิตที่ได้หยุดได้พัก แม้พระนางสีมหามายาจะสิ้นพระชนเร็ว ภายหลัง ประสูตินะ ประสูติเอาบุคคลเอก ไว้ในโลกแล้ว7 วันก็ตาม พระครรภ์ของพระนาง นะ ก็ได้ให้กำเนิดอัจฉริยบุรุษผู้สูงส่ง ด้วยคุณธรรมทิ้งผลการอันไพศาลไว้ให้กับโลก ถ้าคิดอย่างคนธรรมดาที่มีกิเลสก็น่าเสียดายอยู่ ตรงที่ไม่ได้ชื่นชม นะยินดีกับความ สำเร็จของพระราชโอรส แต่ถ้าพระนางดำรงพระชนชีพอยู่ต่อไป อีกสัก36พรรษาเมื่อพระโอรสตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วจึงค่อย จะทรงปราโมทย์นะคือจะดีใจอย่างเหลือล้นนะว่า ลูกชายได้บวชและได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้อยู่ถึงนะ แต่เมื่อเป็นสิริมหามายาอันนี้พระท่านอธิบายนะเป็นธรรมาธิฐานแล้วนะเป็นธรรมะละ นะ แต่เมื่อเป็นสิริมหามายาแท้ก็ย่อมแจ้ง นะในมายาที่ดีและมายาที่เลว อย่าง รอบถ้วน นะ จึงไม่มีการเสียดาย ไม่มีเชื้อ ห่วงหาอาวรณ์ใดๆฮะเป็นเรื่องของธรรมะแล้วคือ ถ้าเป็นมารดาของพระโพธิสัตว์แล้วเนี่ยต้องเด็ดขาดอะคือไม่อาลัยอาวรณ์ไม่เสียดายไม่อะไรเพราะก็เมื่อเกิดสิ่งที่ดีที่สุดเกิดขึ้นแล้วก็แล้วกันไปนี่แหละคือ การที่จะบรรลุธรรมหรือตรัสรู้ สู่การเป็นพระพุทธเจ้าอะไรก็ตามเนี่ย จิตใจต้องเด็ดขาดอย่างนั้นน่ะคือจะต้องไม่มีกิเลสเลยจะไม่มาอะไรอาวรณ์เสียดายโน่นนี่อะไรไม่แล้วนะ เพราะฉะนั้น แม้ว่าจะสร้างสิ่งประเสริฐสูงส่งอุปมาปานใดเช่น นะจิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสร้างพระพุทธศาสนา นะอันเป็นสมบัติที่มีค่า อภิมหาล้ำค่าปานใดพระองค์ก็ไม่ห่วงหาอาลัยอาวรณ์ เมื่อจะต้องพรากจากไปเป็นที่สุดใช่ไหมแม้พระพุทธเจ้าเองเนี่ยพอพระองค์สร้างศาสนาได้ศาสนาพุทธเกิดขึ้นมาได้เพราะเป็นพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ปรินิพพานหรือว่าพระองค์จะต้องทิ้งไปก็ทิ้งไปอย่างไม่อาลัยอาวรณ์เลย ก็สร้างสิ่งที่ดีไว้ให้แก่โลกแล้วจะมาอาลัยอาวรณ์มันก็ยังเป็นกิเลสเป็นอัตตาอยู่ พระองค์หมดกิเลสแล้วจะมามีอาลัยอาวรณ์อะไรใช่ไหมเนี่ยเป็นเรื่องของธรรมะที่ลึกซึ้งมาก พระเจ้าก็ต้อง มีจิตที่ไม่คิดไม่ติดไม่ยึดนะ ในความเป็นผู้สร้าง ในสิ่งที่ตนสร้างจนสำเร็จนะไม่มีเชื้อตัวเชื้อตนจึงจะได้ชื่อว่าตายจากสิ่งที่ตนให้ก่อให้เกิด นะอันนี้เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งอีกระดับหนึ่งนั่นคือนะตายสนิท นะ จะได้เป็นพุทธะที่บริสุทธิ์ นะ ที่มาแต่สิริมหามายานะอันนี้เป็นเรื่อง <laughs> ค่อนข้างลึกซึ้งนะท่านผู้ชมฟังให้ดีๆ เจ้าชายสิทธัตถะอัครมหาบุรุษแห่งโลกหลังจากพระนางสิริมหามายา นะ พระราชมารดาสิ้นพระชนม์แล้ว มีพระชนมายุได้แค่7 วัน นะ ก็ทรงอยู่ใน พระอุปถัมภ์ของพระนางมหาประชาบดีซึ่งเป็นน้องสาวของพระนางสิริมหามายานะ ซึ่งเป็นพระนาง นะ พระนางคือพระนางพระมหาประชาบดีก็ทำหน้าที่เป็นแม่เลี้ยงอ่ะนะ ให้ความเลี้ยงอย่างรักใคร่ทนุถนอมเสมอด้วยกับพระชนชีพของพระนางเองเลยคือรักเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมากนะ ถึงขนาดที่เรียกว่ามีเรื่องเล่านะในพุทธประวัตินี่แหละ นะคือพระนางมหาประชาบดีเนี่ยก็มันก็มาเป็นเมียมเหสีอีกองค์หนึ่งของเจ้าชายสุโธทนะ เสร็จแล้วก็เกิดลูกนะเกิดลูกชายเจ้าชายนันทะนั่นเองอ่ะ เจ้าชายนันทะนี่เป็นลูกของนางประชาบดีใช่ไหมเกิดกับเจ้าสุโธทนะ พระนางประชาบดีเนี่ย ถึงกับเอาลูกของตัวเองเนี่ย ไปไว้ให้กับญาติผู้ใหญ่นะ ไม่เลี้ยงเองอ่ะ ไม่งั้นจะเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยต้องแบ่งความรัก ไปให้กับลูกของตัวเองซึ่งแม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องรักลูกของตัวเองมากที่สุดใช่ไหม นี่พระองค์ไม่เลย นะ ตัดลูกของตัวเองออกไปเลยเพื่อที่ให้ทุ่มเทความรักให้กับเจ้าชายสิทธัตถะ โอ้โหขนาดนั้นในใจของพระนาง อย่าว่าจะเป็นลูกชายเลยมีลูกสาวอีกคนด้วยนะมีลูกสองคนลูกชายคนลูกสาวคนหนึ่ง ของพระนางมหาประชาบดีเนี่ยนะ ทุ่มเทความรักให้กับเจ้าชายสิทธัตถะนะพระองค์เนี่ยและมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเกร็ดนะเกร็ด คือ ผู้ที่จะให้การประสูติ พระโพธิสัตว์ มหาสัตว์ที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดที่จะเป็น ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่สะอาดบริสุทธิ์ นะเพราะนั้นพอ เจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติได้7 วันนะ ต้องรีบตาย <laughs> ใช่ไหมเพราะจะต้องให้สะอาดบริสุทธิ์ไม่งั้นยังเป็นมเหสีของพระเจ้าสุโธทนะ จะเป็นสะอาดบริสุทธิ์ได้ไงถูกไหมเดี๋ยวก็ต้อง เขาเรียกอะไร มี อะไรต่างๆมาปนเปื้อนมาอะไรพระองค์ไหม พระองค์ตั้งพระทัยแล้วบอกกับพระสวามีพระเจ้าสุโธทนะเลยนะว่า ขณะที่ตั้งพระครรภ์เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะ จะไม่ให้มีในเรื่องของแบบผู้หญิงผู้ชายเลยนะ จนกว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะประสูติออกมาแม้ประสูติไปแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลยนะไม่ยุ่งเกี่ยวกันเลย พระเจ้าสุโธทนะก็ยินดีนะเพราะนั้นคนที่จะมาเป็น พระมารดาของพระโพธิสัตว์เนี่ย ต้องบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์ใจ นะ เพราะนั้น จึงต้องรีบตายภายใน7 วันนะอันนี้เป็นเกร็ดนะแถมให้มา เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกัน ทีนี้มาถึง เมื่อ อายุพอสมควรแล้วเนี่ยนะ ก็ ให้ไป รับการศึกษาเบื้องต้นนะ ก็เอ๊ะจะให้ไปเรียนกับใครดีก็ปรากฏว่า นะ ได้ให้ไปเรียนกับ อาจารย์ที่ชื่อว่าวิศวามิตรนะซึ่งเป็น อาจารย์ที่ทางศากยวงศ์หรือทางกรุงกบิลพัสเนี่ย เคารพนับถือมาก นะ มีคุณสมบัติที่จะ สามารถสอนสั่งเจ้าชายสิทธัตถะได้ ก็ปรากฏว่าไปเรียนกับวิศวามิตรเนี่ยนะ ไม่นานเลย พระองค์เรียนรู้หมดนะบางทีอาจารย์นี่ยัง ลืมลืมเลือนเลือนนะสอนเจ้าชายสิทธัตถะ หลงหลงลืมลืมไปบ้างเจ้าชายสิทธัตถะกลับอธิบายให้พระอาจารย์ฟังด้วยซ้ำไปนะจนพระอาจารย์งงเลยว่าเอ๊ะทำไมเจ้าชายสิทธัตถะจึง มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดลึกซึ้งนะ สิ่งใดที่พระอาจารย์สอนไปนะเนี่ยนะ หลงลืมไปบ้างอะไรบ้างกับเจ้าชายสิทธัตถะกลับ สามารถที่จะอธิบายให้พระอาจารย์ฟังได้อะไรต่างๆนะนี่คือความสามารถของ เจ้าชายสิทธัตถะสมัยที่พระองค์ยัง มี อายุน้อยนะ ทีนี้ มาถึง มีอยู่ตอนหนึ่ง ตอนที่ คราวที่แล้วรู้สึกจะพูดถึงเหมือนกันคือ มันมีงานพระราชพิธีอยู่งานหนึ่งคืองาน แรกนาขวัญนะเจ้าชายสิทธัตถะก็เสด็จตาม พระราชบิดาคือพระเจ้าสุโธทนะไปร่วมในพิธีแรกนาขวัญด้วยนะ พระองค์ได้ทอดพระเนตรพิธีอันเป็นนักขัตฤกษ์ของบ้านเมืองคือสมัยโบราณมาแล้วเนี่ย กษัตริย์ก็ต้องเป็นเกษตรนะ ต้องทำการเกษตรเพราะให้ความสำคัญกับเรื่องการทำการเกษตรเป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ยพระองค์ก็ต้องไถนาหว่านข้าวอะไรต่างๆเนี่ย แต่ข้าวเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้เป็นต้นข้าวไปเลยข้าวที่พระองค์หว่านไปเนี่ย ชาวบ้านก็มา วิ่งแย่งกันเก็บอ่ะเหมือนสมัยนี้ก็เหมือนกันอ่ะเพื่อไปเป็นขวัญถุงเป็นสิริมงคลอะไรประมาณนั้นนะ แต่ความสำคัญไม่ได้อยู่ตรงนั้นความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า เมื่อคราวที่ตามเสด็จพระราชบิดาไปในพิธีแรกนาขวัญเนี่ย เมื่อทรงทอดพระเนตรเห็นพิธีการเป็นนักขัตฤกษ์ของบ้านเมือง ฤดูนั้นเป็นฤดู ที่มองไปทางไหนก็มีแต่ความสดชื่นรื่นรมเสียงน้ำตกนกร้องทุ่งนาป่าเขาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพันไม้นานาพันธุ์ เจ้าชายสิทธัตถะ แม้จะเพลิดเพลินกันไปกับสิ่งเหล่านี้อยู่บ้าง แต่ด้วยทรงดำริอย่างลึกซึ้ง ทรงมองเห็นอะไรอะไรต่างๆเนี่ยแฝงอยู่ในสิ่งเหล่านั้นเนื่องจากพระบารมีแห่ง พระโพธิญาณที่เต็มเปี่ยมอยู่แล้วเนี่ยพระองค์มองเห็นลึกซึ้งและกว้างไกลกว่าคนอื่น เหตุการณ์ตอนนี้อาจจะ มีรจนาไว้ในพุทธจริยาของอาจารย์วศินทร์อินทรสะอย่างน่าฟังนะก็จะมาอ่านให้ท่านผู้ฟังได้ลองฟังดู พระองค์ทรงมองเห็นว่า ภายใต้สิ่งอันดูเหมือนกุหลาบแห่งชีวิตนี้ มีสิ่งซึ่ง เป็นประดุจหนามซ่อนไว้อยู่ภายในทั้งสิ้น ชีวิตทุกชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ชาวนา ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำ เดินตามหลังโคคู่เหยียบย่ำไปบนดิน ซึ่งอาจจะมีเศษแก้วเศษกระเบื้อง หรือหนามแหลมซุกซ่อนอยู่ ก็เพียงเพื่อให้ได้อาหารมาเลี้ยงชีพตน บุตรภรรยาและบริวารอื่นๆ เขาจึงต้องทนเหยียบย่ำไปตามรอยไถ ท่ามกลางแสงแดดจ้านะพระองค์คิดอะไรลึกซึ้งไปหมดเลยนะไม่ใช่คิดอย่างคนธรรมดา คนธรรมดาก็ไถนานะหว่านข้าวธรรมดานี่คิดถึงโอ้มันลำบากเนาะกว่าจะได้ข้าวมาเนี่ย นะ ต้องเอาวัวควายมาไถ และในโคลนในเลนนี่ก็ไม่รู้จะมีหนามมีแก้วอะไร อยู่หรือเปล่าเหยียบย่ำไปอะไรต่างๆแดดก็ร้อนนะ ส่วนโคหรือว่าวัวหรือควายล่ะ นะ ต้องจำยอมลากแอกและไถไป ในฐานะที่เป็น สิ่งอันตน สลัดให้หลุด ไปได้ยากเหมือนคนทุกวันนี้นะ <laughs> มีแอกสวมอยู่นะสลัดได้ยากนะ ขณะที่มีแอกสวมอยู่นั้นเนี่ยหนังคอก็ถลอกปอกเปิกนะ เพราะว่าการครูดแห่งแอกหรือแอกที่ใส่ไถนาเนี่ยนะ บางทียังถูกตีด้วยไม้เรียว ถูกแทงด้วยประตัก จนขนหลุดร่วงมีเลือดไหลออกมานะ แม้จะร้อนและหิวหญ้ากระหายน้ำก็ไม่อาจจะพูดจาวิงวอนใดๆนะ สงสารวัวควายที่มาไถนาเนาะ มีบางครั้งที่ผานของไถเนี่ย ฉลับไปเฉียดกับน่อง เลือดแดงสดซึมออกมานะ บางทีก็มีรอยลึกน่าเวทนาบางตัวเดินน้ำตาไหลมันไม่อาจที่จะได้ยินเสียงลูกน้อย นะ มันอาจจะได้ยินเสียงลูกน้อย ที่ยังไม่อดนมร้องเรียกหาแม่เพื่อดื่มนม หัวใจที่กรุณาต่อลูกอยากให้ลูกได้ดื่มนมนั้นเนี่ยนะมีอยู่ท่วมท้นแต่จะทำอย่างไรได้เล่าในเมื่อแอกอันแข็งแรง นะ หนาแน่น ครอบกดอยู่ที่คอ นะ จะสลัดออกได้ไงแล้วมีสายเยือดระยงระยางอยู่ นะผูกจมูกไว้อีกทั้งสอง นะกับจงอยไถอย่างมั่นคง นะมันต้องถูกจองจำและใช้งานแล้วก็เหน็ดเหนื่อย ไปอย่างเงี้ยจนกว่าจะเสร็จงานนะไม่สามารถที่จะขอร้องวิงวอนเพื่อผ่อนพักจนกว่าชาวนาจะเหน็ดเหนื่อย นะจึงจะปล่อยมันให้ไปให้นมลูกไหมโอ้โหเนี่ย ทำบาปทำกรรมไว้จะได้เป็นวัวเป็นควายนะถูกเขาไถนาทรมานอยู่อย่างเงี้ย นะปลูกข้าวเสร็จแล้วข้าว เติบโตมาก็กินก็ไม่ได้ด้วยนะต้องกินหญ้ากินฟางนะไปกินข้าวโดนตีอีกนะนี่แหละคือผู้ใช้วิบาก นะเอารัดเอาเปรียบเขาไว้มากวางเป็นวัวเป็นควายไว้ต้องไปใช้หนี้เขาเยอะเลยนะเนี่ยโดยเฉพาะคนรวยๆนะ เพราะการรวยขึ้นมาได้ก็ต้องเอาเปรียบคนอื่นเนาะ เนี่ยพระเจ้าถึง พอพระองค์มาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยพระองค์ทิ้งหมดเลย นะพระองค์มาเหมือนกับมาเอาชีวิตมา เพื่อเสวยวิบากอะพระองค์ก็ยังมีวิบากอะไรติดมาอยู่ พระองค์ไม่เอาแล้วทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆเนี่ยมีแต่บำเพ็ญบารมีอย่างเดียวจนกว่าจะ บรรลุหลุดพ้นการจะไปสู่ความบรรลุหลุดพ้นเนี่ยต้องสละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง นะ อย่างที่พระองค์ เป็นตัวอย่างซึ่งเป็นเรื่องที่ยาก